เอ้า นี่เข้าคลิปแล้วเหรอเนี่ย และที่เราจะไปนั่นก็คือ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำปราณบุรี กับที่ไหนก็ไม่รู้อะแล้วเดี๋ยวรอไปดู เป็นยังไงไปดูกันเลย เฮ้ยไหนไหนดูหน้าหน่อย ไหน มีอะไร แล้วก็มาถึงกันแล้ว ถึงไหนวะเนี่ย เขาช่องกระจกก่อนอื่น เราจะแวะให้อาหารค่างกันก่อน ไป ไหนไหนค่างอยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นมีตัวอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
ไอ้เก่า ฉันพร้อมจะโค่นแก
อ่าวประจวบอ่าวมะนาวอ่าวน้อย มันเขียนอยู่
ใช่ใช่
โอ้พอเถอะ อยู่นี่แหละ ไปหาลิงเถอะ
อ่ะชีเซโก
เธอจะทำอะไรกับลิง
โนไม่มีคลื่นเลยมึงดูดิ
เอ้า สวัสดีครับ คุณยาม หรือคุณยามหรือคุณอะไรเนี่ย ทหาร ตอนนี้เราก็สอบถามทางกันอยู่นะ รอสักครู่ เดี๋ยวพาไปดูต่อ โอ้โห ก็อันนี้ก็กินอย่างเดียวเลยนะเนี่ย เออ มีเล่นด้วย โอ้โหเขียวแก้มตุ้ยหมดแล้ว เรามาถึงทางเข้าแล้ว ไปให้อาหารค่าง
ก็นี่ถามว่าไปทางไหน สวัสดีค่ะ ไปดูข้างอ่ะ อ้าวจริงเหรอ
โอ้ เสียใจอดเข้าไปให้อาหารค่างเลย
แล้วเมื่อกี้เขาบอกให้เข้า
ปิดนะวันนี้ โอเค ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เรามาให้อาหารลิงกันแทนดีกว่า
อย่าลงไปเลย
ตอนนี้เราก็เตรียมอาหารให้พวกมันกันอยู่นะ อาหารที่แม่ทำมาให้
ข้างๆรถนั่นแหละ
อันไหน อันนี้ปะอันนี้ปะ
โอ้โห ดูสิเยอะมาก เฮ้ย ว่าไง ไอ้หนุ่ม นั่งจูโผเลยนะ อะไรกับพวกแกวะน่ะ มาจอดรถตรงนี้มีอะไรของพวกแกวะน่ะ
เอ้า รับจากมือ เด็กๆ
ไปแล้ว จ้องกูอยู่ได้ไปดีกว่า ไอ้พลังมันเล่นเสียงกันเด็กจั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 กโอ้จัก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 โอ้มันจังเลย ให้อาหารลิงเสร็จแล้วเรามาเดินทางกันต่อเลยดีกว่า จุดหมายต่อไปนั่นก็คือ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำปราณบุรีนั่นเองครับทุกคน เรามาถึงกันแล้วนะทุกคน พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำปราณบุรี นะ แดดร้อนเหมือนเคย ประเทศไทย แน่ เล่นนี่นะวันนี้ติดเล่นจังเลยนะ ก่อนอื่นนะทุกคนอันดับแรก เราต้องมาซื้อตั๋วกันก่อนเลย ได้มาแล้วตั๋ว 50 บาทต่อคนนะทุกคนมาที่นี่นะ เลือกตั้งเหรอ
แม่เลือกตั้ง กรุณาหย่อนบัตรเข้าชม
มาถึงทางเข้าแล้ว โอ้โหข้างในนี่นะ ดูเหมือนป่าจริงๆนะข้างในนี้ มีเสียงกบร้องด้วย เดินไปต่อเดินไปหน่อยก็แล้วกันนะ เอ๊ะลิงโหนต้นไม้ ไหนสัตว์น้ำเข้ามาเจอแต่สัตว์บกอ๋ออยู่ทางนี้นะยังมีทางไปต่อใจเย็นๆทุกคน
ไม่อยากได้ถ่ายลง story บ้างอะ
ได้ดูเรื่อง ไปวาร์ป
โอ้นี่สนุกจังเลยนะ ไปน้ำนี่มันเพลินจริงๆเลยนะ
มันดูพวกแกงสิดูไอ้พวกมนุษย์สิมันถ่ายเราอยู่นั่นแหละ มองหน้าหาอะไรฮะไอ้พวกมนุษย์ ไหนเธอ
ทำไงให้มันพอง
ทำไงมันพอง
หนูพองให้ดูหน่อยลูก หนู
ทำท่ามันมาให้ดูหน่อย <laughs> โอ้ดูไอ้เจ้ามนุษย์นั่นสิมันทำอะไรของมันน่ะมันทำหน้าเลียนแบบเราเหรอเนี่ยไอ้เจ้ามนุษย์พวกนั้นน่ะ ไปท่านผู้ชมเราไปดูโซนต่อไปกันเลยดีกว่า ไปเรามาถึงโซนเปิดโลกใต้ทะเลไหนดูซิใต้ทะเลจะมีอะไรที่นี่นะ โหมืดมากเดินเข้ามาข้างใน ดูสิทุกคนมีแต่ปลาโบราณหรือเปล่าวะ ตัวมันใหญ่มากเลยทุกคนดูสิ นี่นะ มันคือปลา ใช่ปลาอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันไปเราเดินดูกันต่อเลยไป มีฉลามด้วย แล้วก็มีอะไรด้วยก็ไม่รู้ปลา มีแต่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยทุกคน
ตัวเท่าเราได้ไหม
ตัวเธอเหรอ
shark ไอซี shark โน่นโน่นมาแล้ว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 
เรามาต่อกันเลยที่อุโมงค์น้ำนะทุกคนนะไป
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะวิทยาจะมาแนะนำปลาตัวนี้นะคะ ตั้งชื่อปลาตัวนี้ว่าปลาไฟฉายค่ะ ตรงหัวของมันจะมีไฟฉายนะคะ ไว้ล่อปลาตัวเล็กๆ แล้วก็แดกจบ
โห สวยจริงๆนะเนี่ยข้างในเนี้ย ดูสิ มีปลาเต็มไปหมดเลย ตอนนี้เราอยู่ที่
ตอนนี้เราอยู่ที่อควาเรียมออสเตรเลีย ตอนนี้อยู่ที่ว่ากอ
ระหว่างรอคุณแฟนถ่ายรูปอยู่ข้างในนะ เราออกมาเดินดูข้างนอกกันก่อนดีกว่า ถ้าจะนานจริงๆ นี่นะ เรามาดูแมงดาทะเลตัวน้อยกันหน่อย พวกเองจะถ่ายข้ากันทำไมน่ะ ฮะ ไปดีกว่าเบื่อไอ้พวกมนุษย์ชอบมองข้าเหมือนตัวประหลาด เฮ้ยดูสิ มันมองปลาดาวอย่างข้าด้วย ไหนดูสิมนุษย์ เจ้าจะถ่ายอะไรข้ามากมายฮะ เห็นเต่าอย่างข้าเป็นดารางั้นเลย ไปดีกว่า ไปไหนดีเนี่ย อยู่แต่ในนี้น่าเบื่อจริงๆเลยนะ เอาล่ะทุกคนนะ เราก็พาไปชม พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำปราณบุรี จบเป็นที่เรียบร้อยนะ ทางออกยังสวยเลยทุกคน มีน้ำตกด้วย เดี๋ยวค่อยเดินทางกลับแล้ว แต่ขากลับผมจะไม่กลับถนนเพชรเกษมทุกคน ผมจะพาทุกคน เลาะริมทะเลเพื่อกลับไปถึงหัวหินไป ระหว่างทางก็แวะมาเจอลิงอีกแล้ว ดูสิ ไอ้พวกมนุษย์พวกนี้ จอดรถตรงนี้อีกแล้วนะ ข้ามีลูกด้วย ข้าขอกล้วยให้ลูกสักหวีหนึ่งได้ไหม เฮ้ย เยอะไปไหมพวกแกอะหวีหนึ่งเลยเหรอ นี่นะครับทุกคนทางผ่านกับหัวหินของเรา อุทยานแห่งชาติเขา300ยอด ดูไว้ทุกคนนี่นะ หลังจากหลับมานาน ตื่นมาก็กินไม่หยุดเลย ดูทำหน้าเขาสิ กินทั้งวันเลยนะคนนี้นะ พักเลย
จะจอดไหมเจ๊
No.
เนี่ยหาด300ยอดเห็นไหม
เกาะนมสาว
หาด300ยอดประจวบคีรีขันธ์ เราจะขับตามเส้นนี้เพื่อกลับบ้าน ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า
เอามะนาวสวยกว่าอีก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย คลิปหน้าเราจะพาไปไหน รอดูกันเลย
เอามะนาวสวยกว่าอีก
บาย มองก็มองหน้าค่ะ ขอตาเหลือก
แล้วเส้นนี้มันก็ไป